แปด เครื่องดื่มช่วยให้ผิวชุ่มชื้น สวยสดใสจากภายในสู่ภายนอก สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ พร้อมมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ชีวิต เพื่อทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะคะ วันนี้เราจะนำเรื่องของ แปด เครื่องดื่มที่ทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยนะคะ ผิวที่ดูสวยสุขภาพดี เริ่มต้นจากการบำรุงภายในค่ะ และหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผิวพรรณของคุณผู้หญิงเปล่งปลั่ง ชุ่มชื้นและดูมีน้ำมีนวลอยู่เสมอ นั่นก็คือการดื่มอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ วันนี้เราจึงจะมี แปด เครื่องดื่มดีๆมาแนะนำกันนะคะว่าดื่มเครื่องดื่มอะไรดีที่จะทำให้ผิวดูสดใสและอ่อนเยาว์ค่ะ เริ่มกันที่ชนิดที่หนึ่งเลยนั่นก็คือน้ำเปล่าบริสุทธิ์ค่ะ เครื่องดื่มอันดับหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำเปล่าบริสุทธิ์นะคะ การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดวันเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนัง เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของเซลล์ผิว ช่วยรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกาย และช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากเซลล์ การดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน จะช่วยให้ผิวของคุณผู้หญิงดูอิ่มฟู ลดความแห้งกร้าน และทำให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ส่งผลให้ผิวได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ค่ะ สอง น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวไม่ได้มีแค่รสชาติที่หอมหวานชื่นใจ แต่ยังเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่จากธรรมชาติที่อุดมไปด้วยอิเล็กโทรไลต์ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียม เป็นต้น ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของน้ำในเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการดื่มน้ำมะพร้าวจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ลดความแห้งกร้าน และยังช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลอีกด้วย สาม ชาเขียว ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะสารคาเทชิน ที่มีคุณสมบัติในการปกป้องผิวจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของริ้วรอยและความหมองคล้ำ นอกจากนี้ชาเขียวยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตที่ดี ทำให้ผิวพรรณได้รับสารอาหารและออกซิเจนอย่างเพียงพอ ส่งผลให้ผิวดูสดใสและมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ สี่ น้ำว่านหางจระเข้ น้ำว่านหางจระเข้อาจฟังดูแปลกใหม่สำหรับการดื่ม แต่เป็นเครื่องดื่มที่มีคุณสมบัติในการช่วยปลอบประโลมและฟื้นฟูผิวจากภายใน อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และเอนไซม์ที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยในการสมานเซลล์ผิว ทำให้ผิวที่แห้งกร้าน หรือมีปัญหาการระคายเคืองดูดีขึ้นได้ ห้า สมูทตี้เบอร์รี่ การทำสมูทตี้เบอร์รี่จากบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ หรือเชอร์รี่ ผสมกับน้ำเปล่า หรือนม จะเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ วิตามินซีเป็นสารอาหารสำคัญในการผลิตคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักที่ทำให้ผิวเต่งตึงและยืดหยุ่น เมื่อร่างกายได้รับวิตามินซีเพียงพอ ผิวของเราก็จะดูเรียบเนียน ชุ่มชื้น และลดเลือนริ้วรอยได้ดีขึ้นค่ะ เครื่องดื่มชนิดที่ หก นั่นก็คือนมอัลมอนด์ไม่เติมน้ำตาล สำหรับคุณผู้หญิงบางคนที่อาจมีปัญหาในการดื่มนมวัว นมอัลมอนด์ไม่เติมน้ำตาลเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยม เพราะนมอัลมอนด์อุดมไปด้วยวิตามินอ ี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดดและมลพิษ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นนมพืชที่ย่อยง่ายและไม่ก่อให้เกิดการอักเสบเท่ากับนมวัวในบางคนค่ะ เจ็ด น้ำซุปกระดูก น้ำซุปกระดูกอาจฟังดูไม่เหมือนเครื่องดื่มทั่วไปนะคะ แต่เป็นซุปที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนและกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างเซลล์ผิวใหม่ค่ะ คอลลาเจนในน้ำซุปกระดูกอยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ง่าย ซึ่งช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของผิว ทำให้ผิวดูเต่งตึง ชุ่มชื้นและลดการเกิดริ้วรอยได้ดีค่ะ น้ำชนิดที่ แปด ค่ะ นั่นก็คือน้ำอินฟิวผลไม้ หากการดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวดูน่าเบื่อเกินไป ลองทำน้ำอินฟิวผลไม้ดูนะคะ เพียงแค่ฝานผลไม้สด เช่น แตงโม มะนาว ส้ม หรือเบอร์รี่ ลงไปในน้ำเปล่า แช่ทิ้งไว้สักครู่ น้ำก็จะดูดซับกลิ่น และรสชาติอ่อนๆของผลไม้ ทำให้ดื่มง่ายขึ้น และยังได้รับวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระจากผลไม้เหล่านั้นไปพร้อมกันด้วยค่ะ การดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้เป็นประจำ ควบคู่ไปกับการดูแลผิวภายนอก และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้ผิวของเราได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่จากภายในสู่ภายนอก การมีผิวที่สุขภาพดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแพงๆเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองอย่างเข้าใจจากภายในของเรา ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มดูค่ะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงผิวที่สดใสและเปล่งปลั่งขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบดื่มน้ำอะไรกันเป็นพิเศษบ้าง คอมเมนต์มาบอกพยาบาลจุ๋มหน่อยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ